บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้นายสุเมธตันติเวชกุลประธานคณะกรรมการดำเนินงานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไลท์ นำนักเขียนที่ได้รับพระราชทานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนครั้งที่ 39 ประจำปี 2562 ถึง 2564 เฝ้ารับพระราชทานโล่รางวัล พร้อมกันนี้ผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้ารับพระราชทานโล่ที่ระลึก โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธเรศ เวชพาดานายกสมาคมภาษาและหนังสือแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และรองศาสตราจารย์ตรีศิลป์บุญยขจรรองประธานคณะกรรมการดำเนินงานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนร่วมเฝ้าด้วย รางวัลซีไลท์เป็นรางวัลที่มอบให้แก่นักเขียน 10 ประเทศอาเซียนซึ่งโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพร่วมกับหลายหน่วยงานจัดขึ้นตั้งแต่ปี 2522 เพื่อให้รู้จักถึงความสามารถด้านสร้างสรรค์วรรณกรรมของนักเขียนในกลุ่มประเทศอาเซียนคุณค่าของวรรณกรรมทรัพย์สินทางปัญญาวรรณศิลป์ส่งเสริมและจรรโลงเกียรติทางวรรณกรรมของนักเขียนผู้สร้างสรรค์มีความเข้าใจและสัมพันธภาพอันดีในหมู่นักเขียนและประชาชนทั่วไปในกลุ่มประเทศอาเซียน โอกาสนี้มีพระดำรัสความสำคัญว่าในการสร้างสรรค์งานวรรณกรรมนั้นผู้สร้างจำเป็นต้องมีความรู้ที่กระจ่างชัดเจนและมีความสามารถที่จะเรียบเรียงความคิดอันบริสุทธิ์เพื่อถ่ายทอดสาระอันทรงคุณค่าแก่ผู้อ่านอย่างประณีตงดงาม รางวัลอันทรงเกียรติที่ท่านทั้งหลายได้รับในวันนี้เป็นการประกาศว่าท่านทั้งหลายได้มีส่วนอย่างสำคัญในการพัฒนาวรรณกรรมแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา หวังว่าทุกท่านจะสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าเช่นนี้ต่อไปเพื่อเสริมสร้างความรู้ความคิดให้งอกงามยิ่งขึ้นตลอดจนช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ให้มั่นคงสืบไป